สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะครับสั่งอ่า Street King นะครับมากินนะครับเพื่อนๆตัว Street King เขาจะมีการรวบรวมร้านอาหารนะครับร้านดีร้านเด็ดนะครับไว้ที่นี่ที่เดียวนะครับเพื่อนๆอ่าร้านอาหารที่เขารวบรวมไว้นะครับวันนี้ก็จะเป็นร้านซี้แซ่บนะครับแล้วก็จะมีน้ำสมุนไพรนะครับเพื่อนของดูแลนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอาหารกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็จะเป็นร้านซี้แซ่บนะ ผมขอเปิดกันนะ โอ้ อันนี้อันนี้จะเป็นตับหวานนะครับเป็นอาหารอีสานนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะตับหวาน ตำแตงนะครับ อันนี้ อันนี้ผมชอบมากนะครับเพื่อนทีเด็ดเลยนะครับเป็นแกงเห็ดนะครับแกงเห็ดรวม อันนี้เป็นตำไทยนะครับ แล้วก็อันนี้ยำขนมจีนนะครับหมูยอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตับหวานก่อนได้เลยนะครับเพื่อน อืม ปูนะ อืม อืม อร่อยครับตับเขาไม่คาวนะครับเพื่อนๆทำดีอันนี้ทำดี ตำแตงครับอันนี้ อืม นัวปลาร้ามากอันนี้ผมชอบ เดี๋ยวเราค่อยกิน น้ำขนมจีนก่อนนะครับหมูยอ โอ้เส้นเหนียวนุ่มมาก อืม อืม อันนี้แซ่บมากอร่อย อร่อย อันนี้แนะนำ อืม อันนี้ทีเด็ดนะครับเพื่อนๆ ร้อนเลย ทีเด็ด อันนี้อร่อย ผมชิมแล้ว อืม อร่อยมาก อืม อืม ตำไทยสุดท้าย ดูกุ้งนะ ให้ดูกุ้ง ดูกุ้ง อืม อร่อยครับ เผ็ดร้อนนะครับ ต้องดับด้วยน้ำสมุนไพร ก่อนจะกินก็อันนี้ก่อนนะครับ เขย่าก่อน โอเคครับเพื่อนๆก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อแล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็สามารถอ่าไลน์แอดได้อยู่ตรงหัวคลิปนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ